คำคมธรรมะในคำกลอน ของท่านพุทธทาสภิกขุ อินทปัญโย ช่อง Smile Channel กับวันสบายสบาย
อ่านกลอนธรรมะสะกิดใจผู้คน และเป็นข้อคิดนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน และเพื่อแสงสว่างทางปัญญา วันนี้ในคติธรรมคำคมว่า ความสุข เป็นธรรมะในคำกลอนของท่านพุทธทาสภิกขุ อินทปัญโย ความเอ๋ยความสุข ใครๆทุกคนชอบเจ้า เฝ้าวิ่งหา แกก็สุข ฉันก็สุข ทุกเวลา แต่ดูหน้าตาแห้ง ยังแคลงใจ ถ้าเราเผา ตัวตัณหาก็น่าจะสุข ถ้ามันเผา เราก็สุข หรือเกรียมได้ เขาว่าสุข สุขเน้อ อย่าเห่อไป มันสุขเย็น หรือสุขไม่ ให้แน่เอ้ย อนุโมทนาสาธุค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ